สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม พี่ป้าน้าอาทุกคนครับ FC ของหนุ่มอุบลครับ คนที่กดติดตามหนุ่มอุบลคนสระแก้วอยู่นะครับ มื้อนี้ออกคลิปครับ มีคลิปอีกครับผม มาดักปลาไหลครับ หมายเก่านี่แหละครับ แถวนี้ครับ รอบที่ 9 แล้วครับผม มีสาสองลูกนะครับ สาห่างครับ เป็นคลองห่างนะครับ อยู่นี่ครับ อยู่ข้างบนครับ เมื่อกี้ไปใส่ข้างบนมาแล้วครับ บ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งครับ ตรงนั้นมันมืดครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายนะครับ มาถ่ายอยู่แถวนี้นะครับ อยู่พุ่นใส่ห้าหลังครับ อยู่นี่มาอีกสามหลังครับผม ใส่ลงไปนี่ครับ สามหลังครับผม ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมครับ ตอนนี้ก็มีแต่ลดลงลดลงครับผม ยอดซับครับ จักเป็นอีหยังครับผม ก็บ่เข้าใจคือกันครับผม สิ 600 ก็บ่หกจักเทื่อครับ เมื่อวานนี่ขึ้นมา 598 97 98 99 แล้วครับ ลดลงมาตอนนี้เหลืออยู่ 592 นะครับ อ่ะ ว่ากันนะครับ ขึ้นบ่ขึ้นก็บ่เป็นหยังหรอกครับ ขอให้มีคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับ ไปดักปลาไหลนำกันครับ มื้อนี้ครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม FC ของหนุ่มอุบลคนสระแก้วครับ มื้อนี้ออกมายามปลาไหลครับ เบิ่งปลาไหลครับผม ดักปลาไหลไว้เมื่อวานนี้ครับ มาลุ้นมายามนำกันนะครับ หมายแถวนี้รอบที่ 9 แล้วครับผม รอบนี้ครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ลุ้นนำกันครับผม ไปครับผม เป็นกระแตครับ กระรอกครับ ลุ้นนำกันครับ หมายเก่าหมายห่างครับ หมายสาห่างครับ สาเก่าครับผม ใส่หลายรอบแล้วครับ ได้กินหลายตัวแล้วครับอยู่แถวนี้ หลังแรกครับ โอ้ บ่ถืกครับ เป็นไงครับหลังนี้เป็นไงครับ บ่เข้าครับ ไปต่ออีกครับ สานี่อีกสองหลังนะครับแถวนี้ นี่หลังนึงอยู่นี่ครับหลังนึงอยู่พุ่นครับผม ได้ครับ บ่มีครับผม เบิ่งอีกหลังครับผม บ่มีครับ ใส่อยู่นี่แหละครับ มาลุ้นอีกสระลูกหนึงครับผม ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับเมื่อกี้ผ่านมาแล้วครับบ่ได้ครับผม ชมหลังต่อไปครับ เป็นไงครับหลังนี้ บ่มีครับ ผมใส่ไว้คือเก่าครับผม เดี๋ยวมาอื่นลุ้นกันต่อครับ มื้อเป็นวันเสาร์ครับผม วันหยุดครับมื้ออื่น มื้อนี้เป็นวันศุกร์ครับผม ไปต่อครับผม ลุ้นนำกันนี่ครับ บ่เข้าครับผม สงสัยไปน้ำหนามหมดแล้วครับปลาไหล ไปรุ่นหลังสุดท้ายครับ ว่าสิมีตัวให้ชมหรือเปล่านะครับมื้อนี้ หลังสุดท้ายครับผม โอ้ยตัวหน่อยครับ ปลาไหลครับตัวหน่อยนึงครับผม ครับ <laughs> แต้มเดียวครับแต้มน้อยครับผมแต่ว่ากัดโอเคอยู่ครับตัวซ้ำนี่ครับ โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวเก็บเลยครับผม เก็บแล้วเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ไหมนะครับเหงื่อก็ยังยั่งอยู่ดอกครับ ครับตอนนี้ครับ สรุปได้แต้มเดียวครับมื้อนี้ แต้มเดียวครับ แต้มไม่ใหญ่ปานใดดอกครับ ใหญ่ก็นี่ผมมือนี่จักหน่อยครับผม พอได้พัดอยู่ดอกครับเอาไปเติมหมูมันนะครับ หมูอยู่บ้านก็มีอยู่ครับ2-3ตัวอยู่นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ ผมใส่ไปเลยครับผมมื้ออื่นรุ่นต่อกันครับ มื้อแรงจะบ่ได้มาใส่อีกนะครับแต่มื้อแรงจะได้ไปใส่แนวอื่นนะครับ อาจจะใส่เบ็ดหรือรอบกบนะครับรอบซิ่งรอบกบนะครับ รุ่นน้ำกันครับมื้ออื่นว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ไปครับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมครับผม ให้กำลังใจครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามหนุ่มอุบลคนสระแก้วครับผม เอามือนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับเดินทางกลับบ้านครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ